ช่วงเช้านะครับ on Monday เอ่อ number ก็คือวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง of July สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สาม นะครับ ของการเอ่อปิดเรียนที่เกี่ยวกับเอ่อปิดกรณีพิเศษโควิดนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อยู่ทางบ้านนะครับ ก็อย่าลืม take care yourself นะครับเอ่อ wash your hand นะครับ แล้วก็อย่าลืมเวลาเรา go to every area นะครับ ช่วงนี้ก็ให้เราเว้นระยะห่างนะครับ หรือว่า social distancing นะครับ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ตอนนี้ครับระบาดเยอะนะครับ ทางโรงเรียนก็ยังจะต้องเลื่อนไปอีกนะครับ ในการ open school ตอนนี้ก็จะเป็นการ close ต่อไปอีกนะครับ จนถึงสิ้นเดือนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับ teacher ก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ได้รู้กันอีกครั้งหนึ่งเนาะส่วนตอนนี้นะครับ วันนี้ในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นวิชา Math นะครับ Math สำหรับ Math วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเรื่องเอ่อเรื่องเก่านะครับที่เราเคย study แล้วนะครับตามหัวข้อนี้เลยนะครับ คือเรื่องอ่า Help Together นะครับ อ่านตามพร้อมกันครับก็คือ การบวกจำนวน สามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสนนะครับ เมื่อ the last week นะครับ หรือสัปดาห์ที่แล้วเราได้ study นะครับ teacher ก็ได้ teach all student นะครับ เกี่ยวกับการบวกเลข สามจำนวนนะครับ วันนี้ today นะครับ teacher ก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการบวกเลข สามจำนวนให้ถูกต้องเนาะ อันดับแรกนะครับอ่า teacher ก็จะเน้นพยายามเน้นมากก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงวิธีทำนะครับอ่าเริ่มกันเลยนะครับอ่า example นะครับก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่ง example หนึ่ง นะครับ การบวกเลข สามจำนวนเนี่ยบางคนบอกว่ายากนะครับ จริงแล้วไม่ยากไม่มีอะไรยากนะครับ easy easy ง่าย ๆนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ teacher จะยกตัวอย่างมาจากในหนังสือเรียนเนาะสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ บวกกับหกพันห้าร้อยอ่าหกพันห้าสิบเก้านะครับ sorry บวกกับ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า เท่ากับช่องว่างหรือเขาเรียกว่าตัวนี้เขาจะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบนะครับหนึ่งจำนวน สองจำนวน แล้วก็ สามจำนวนนะครับ อย่าลืมนะครับ นักเรียนลืมกันเยอะมากก็คือการใส่ลูกน้ำนะครับ ใส่ด้วยเพื่อให้ความถูกต้องนะครับ ต่อไปอันดับที่ สอง ก็คือเขียนคำว่าวิธีทำนะครับ วิธีทำนะครับวิธีทำเนี่ยก็ underline two line นะครับ อันนี้ถ้า student make in your notebook นะครับทำลงไปในสมุดก็จะต้องอทำอย่างนี้เองเนาะ ต่อไปเราก็มาตั้งเลยครับ teacher เคยบอกแล้วเนาะมันจะมีทั้งหมด สอง ขั้นตอนนะครับมาดูขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่ หนึ่ง ก็คือให้ student นึกอ่ามาดูนะครับ look at นะครับ ก็คือ สองจำนวนหน้านี้นะครับ เอามาหาผลบวกก่อนนะครับ โดยตั้งตัวหน้าเนี่ยตั้งเลขก่อนเลยนะครับ ตั้งจำนวนหน้าเลยคือ สองหมื่นเจ็ดพัน ใส่ลูกน้ำด้วยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สังเกต teacher ตั้งเลขจะห่างกันนะครับ เพื่อการบวกจะได้ตรงหลักนะครับ บวกกับเท่าไหร่ครับ อ่า เก่งมาก บวกกับ หกพันห้าสิบเก้า นะครับ ตั้งให้มันตรงหลักนะครับ เน้นให้มันตรงหลักใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็สุดท้ายต้อง underline one line ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะครับ เวลานักเรียนทำนักเรียนต้องใช้ ruler นะครับในการขีด แต่ teacher ใช้มือนะครับ ไม่ได้ใช้ ruler เนาะ ทีนี้เวลาบวกเลขเราก็บวกปกตินะครับ คงไม่ต้องสอนว่าเลขศูนย์บวกเลขนี้ได้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเรา study มาตั้งแต่แรกๆ teacher ก็ได้ teach มาตั้งแต่แรกๆแล้วว่าบวกอย่างไรบ้างนะครับอ่ะอันดับแรกก็คือ เอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก่อนเนาะศูนย์บวกเก้า zero plus nine เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า เก่งมากเท่ากับ เก้า ครับศูนย์ไปบวกตัวไหนก็เท่ากับตัวที่มันบวกด้วยนะครับ ต่อไปหลักสิบ ห้าบวกห้าหรือ five plus five เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สิบ ถูกต้องครับ ตรงนี้ต้องใส่ศูนย์แล้วก็ทดเลขหนึ่งนะครับ ทดไปในหลักร้อยนะครับ teacher จะวงกลมเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนนะครับ ต่อไปหลักร้อยคือหนึ่งบวกศูนย์หรือ one plus zero นะครับ เท่ากับ หนึ่ง อย่าลืมบวกตัวทดหนึ่งเป็น สอง โอเค เก่งมาก ลูกน้ำลูกน้ำต้องตรงกันนะครับ ใส่ไว้เลยครับ เราจะได้ไม่ลืมนะครับ ต่อไปหลักพัน seven plus six หรือเจ็ดบวกหกเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสามใส่ สามทดหนึ่งนะครับ ต้องทดนะครับ เพราะว่าอันนี้เกิน สิบ มานะครับ ทดไปหลักหมื่นนะครับ ต่อไป สอง ไม่มีอ่าตัวบวกด้วยคือหลักหมื่นตรงนี้มันไม่มี ก็คือเป็นเลขศูนย์นั่นแหละหรือว่างเปล่านะครับสองบวกศูนย์ได้สองบวกหนึ่งเป็น สามนะครับอ่าเราได้คำตอบแล้วในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อันนี้ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าเรายังเหลืออจำนวนที่สามนะครับ ตอนนี้เราเอาจำนวนที่หนึ่งมาบวกกับจำนวนที่สองอยู่เลยนะครับ ต่อไปให้นักเรียนยกตรงนี้ครับ teacher จะวงกลมให้ดูนะครับ นักเรียนจะยกตรงนี้ไปตั้งก่อนก็ได้ หรือจะเอา เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งก่อนก็ได้ แต่ teacher จะเอา สามหมื่นสามพันสองร้อยเก้า ตั้งก่อน เพราะว่า ตัวนี้มันจะมีค่าเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นขั้นที่ ขั้นที่เท่าไหร่ครับ ขั้นที่สองนะครับ ขั้นที่สองก็คือแบ่งเป็นหน้าต่อไปเลยนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับ teacher จะ บอก student เนาะ เวลานักเรียนทำนะครับ ขั้นตอนในวิธีทำทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในหน้าเดียวนะครับ บางคนแยกหน้า เช่น เอ่อ ครึ่งหนึ่งของเนี้ยอยู่หน้าเนี้ย แต่คำตอบตรงนี้ไปอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ถามว่ามันก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลา teacher เช็คดูเวลาตั้งหลักตรงไม่ตรงอย่างนี้นะครับเช็คยากนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งให้ตรงนะครับ อ่าขั้นตอนที่สอง teacher จะเอาจำนวนนี้มาตั้งก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะเอาเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดมาตั้งก่อนก็ได้ไม่ไม่ผิดนะครับ แต่ teacher จะชอบเอาจำนวนที่มันมากตั้งก่อนเสมอนะครับ สามหมื่น สามพัน สองร้อยเก้านะครับ บวกกับ ตั้งหลักให้ตรงนะครับ เจ็ดพัน อย่าเอาเลขเจ็ดมาใส่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ถ้านั้นจะเป็น เจ็ดหมื่นเลยนะครับ หกร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วก็ underline เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ ทำทีละขั้นตอนอย่างช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ โอเค เก้าบวกเจ็ดนะครับเป็น เอ่อ nine plus seven เป็นเท่าไหร่ครับสิบหกใส่ใส่ก่อนนะครับ ใส่หกทดหนึ่งครับ ทดไปหลักสิบนะครับ ต่อไป ศูนย์บวกห้า อ่าได้เท่าไหร่ครับ ได้ห้าบวกตัวทดด้วยเป็นหกอ่าเก่งมาก นักเรียนอ่าพูดตามด้วยนะครับ ดูตามนักเรียนจะได้ทำได้ student จะได้ทำได้ ต่อไปสองบวกหก two plus six เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดนะครับ ถ้ายังไม่ถึงสิบก็ไม่ต้องไปใส่ตัวทดนะครับ ต้องกรณีถึงสิบถึงจะทดไปข้างหน้านะครับสำหรับนักเรียนบางคนที่ยังไม่เข้าใจเนาะ ต่อไปหลักพันนะครับ three plus seven สามบวกเจ็ดเท่ากับ สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งอ่าทดไปหลักหมื่นเห็นไหมครับ มันจะทดต่อหลักๆไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายครับ หลักหมื่นสามไม่มีอ่าหลักหมื่นข้างล่างบวกด้วยนะครับ ก็คือเอาสามบวกหนึ่งเลยก็เป็นสี่อ่าเห็นไหมครับคำตอบสุดท้ายตอบได้หรือยังอ่าตอบได้แล้วครับคำตอบสุดท้ายคือ สี่หมื่นแปดร้อยหกสิบหก นะครับ หลักพันไม่มีไม่ต้องอ่านเนาะสุดท้ายก็เขียนตอบตอบนะครับ ตอบเป็นเลขไทยนะครับ ลองเขียนเลขไทยดูสิสี่หมื่นศูนย์ร้อยนะครับ ไม่ต้องอ่านนะครับแปดร้อยไอ้ศูนย์พัน sorry ครับแปดร้อยอ้าว teacher เขียนผิดเลยแปดร้อยหกสิบหกโอเค นี่คือคำตอบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวให้นักเรียนอ่า again นะครับจะนักเรียนจะได้เป็นการทบทวนไปด้วยเนาะอย่างน้อยๆ เราได้ฝึกการเขียนนะครับ ฝึกการคิดบ้างนะครับ แม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนการเรียน onsite หรือเรียนในห้องเรียนนะครับ แต่อย่างน้อยในช่วงนี้เป็นช่วงโควิด นักเรียนก็จะได้ฝึกการเขียนฝึกการคิดบ้างนะครับสำหรับ student ที่ยังไม่ได้ส่งงานเนาะก็ทยอยส่งมาได้นะครับ teacher ตรวจให้เสมอนะครับ พยายามทำนะครับอยู่บ้านก็ safety ตัวเองแล้วก็ทำงานที่ teacher ให้มาด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยจำนวนผู้ป่วยโควิดก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่เสี่ยงนะครับ ก็ยังมาโรงเรียนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่บ้านหนึ่งก็อย่าลืมนะครับ save ตัวเองแล้วก็ทำงานที่ teacher สั่งแล้วก็ทำมาให้ teacher นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปให้เข้าใจนะครับ อย่าเพิ่งอบอกว่าหนูจะทำตรงไหน teacher บางคนไม่รู้ไลน์มาถาม teacher หนูทำตรงไหนอย่างไร นักเรียนดูคลิป teacher จะอธิบายละเอียดมากนะครับ ให้เข้าใจ understand นักเรียนก็ค่อยทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยว teacher จะมี homework นะครับเป็นการทบทวนเนาะจะอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะครับ คณิตศาสตร์เล่มนี้จะอยู่กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่อ่า twenty-one นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวในนี้อาจจะไม่เห็นหน้าเนาะเดี๋ยว teacher จะอ่าส่งให้ดูในไลน์อีกทีหนึ่งเนาะอ่าก็หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ ก็เป็นการบวกเลข สามจำนวนนี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีหน้าหน้าต่อไปก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับอขอให้ทุกคนห่างไกลโควิดนะครับ Thank you ครับ See you again on next clip.